ขนาดใส่แว่นตาดิ ใส่แว่นตามา ใส่แว่นตาเป็นถึงอยู่
ลอยเทียนลอยเทียน
เห็นเลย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 
โอ้ถึงกันใส่ปากเลยบ่
เจ้าเนี่ยเจ้าไทยปะเนี่ย
ถ่ายคลิปไว้แล้ว ธรรมดาธรรมดา
เอาซื้อมาแล้วติ
ที่เห็นมันยายตุ้มเนี่ย
อ๋อนี่ไม้กวาดปะเนี่ย อ๋อ ไม้กวาดซื้อใหม่ผู้ใดน้อที่ได้ใช้
ไม่มาแล้วไม่เอาไปหรอก
เหรอจักแล้วเนาะ ปัด แล้วงานกัน มือเร็วคือมือปีศาจเขาวะ เออ อ๋อครับเริ่มละเริ่มหนาตาแล้ว เริ่มหนาหูหนาตาแล้วครับ หมากไม้ข้าวของเครื่องใช้ครับ
อันไหนไม่ได้หลงมัดหลงไปมัดได้
โอ้นั่งธรรมดาละเนาะนั่งจังได๋ เนาะเฮ็ดงานเนาะ อันดูอันนี้ก็เตรียมแล้วเรียบร้อยครับประดับประดาแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อม วันงาน แม่นตรงเฮ็ดหยัง
โอ้ยเอาถุงมาใส่วัดค่ะ
เอาส่งมาใส่โอ้งามแต่ว่า
ในงานกฐินยกขึ้นให้พระอาจารย์เบิ่ง
สวยแท้สวยแท้ ครับนี่ก็ บูชากัณฑ์เทศน์ บูชาผ้าไตรครับ ในวันงานวันที่8ยามเช้าครับบูชา ได้ บูชาผ้าไตรก็ได้ บูชากัณฑ์เทศน์ก็ได้ครับ นี่คือผ้าไตรที่เอาไว้สำหรับให้ญาติโยมบูชาครับ ในวันที่ 8 ตอนเช้าครับ ตอนบ่ายมาก็สิเอาไปแห่ครับ รอบหมู่บ้านครับ